สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรัก โอ้ยแฟน ยุย เอาใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรักแฟนเบียร์ทั้งหลาย กลับมาพบกับน้องฝ้ายเบียร์จ๋านะคะ แน่นอนว่าเราใส่ชุดกันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนอยู่นี่นะคะ เราก็จะขอเข้าสู่ช่วงครัวเบียร์จ๋า เมนูแนะนำในวันนี้นะคะก็คือเนื้อแมวค่ะ เมนูที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งค่ะ มีชื่อว่า Izakaya Bottakuri ซึ่งซีรีส์อันนี้นะคะ มันจะมีความคล้ายคลึงกับโตเกียวดินเนอร์หรือมิดไนท์ดินเนอร์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือ ชินยะโชกุโดค่ะ แต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในร้านอิซากายะ ในซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีความ น่าสนใจก็คือเขาจะมีการแนะนำตัวเหล้าแล้วก็มีเรื่องของอาหารค่ะ ที่ในตอนท้ายของแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีวิธีการทำอาหาร ของเมนูนั้น เมนูแนะนำประจำประจำเขาเรียกว่าประจำตอนอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีสูตรให้เสร็จสรรพเลยคือเราสามารถไปทำตามได้เลย เมนูในวันนี้นะคะที่เราจะหยิบยกมาทำจากเรื่อง Izakaya Bottakuri เนี่ย ก็คือมาจาก อี พี ที่สอง ชื่อเมนูมันก็คือเทบาซากินิโคมิค่ะ
ครัวเบียร์จ๋าตอน เทบาสกินิโคมิเดส
เทบาซากิก็คือ ปีกไก่ นิโคมิก็คือการตุ๋น วันนี้มันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
お前はもう死んでいる。
เอาละค่ะ มาถึงการแนะนำวัตถุดิบค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากใช้วัตถุดิบน้อยมากค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเทบาซากิหรือปีกไก่นั่นเอง ถ้าในเรื่องซีรีส์เนี่ยเขาจะใช้เป็นปีกปีกแบบ มีมีปีกกลางแล้วก็มีปีกปลายที่มันเป็นแหลมๆอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไปซื้อ ไม่เจอแบบนั้นก็เลยได้มาเป็นปีกกลาง แล้วเป็นส่วนตัวแล้วนั้นชอบกินปีกกลางมากกว่าด้วยก็เลย จัดมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงที่จะเป็นเอ่อโชยุ มิริน แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ แต่อันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง แค่นี้เอง จบ ไม่ง่ายเลย เอ้ย ไม่ยาก เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ ต้มน้ำก่อนอย่างแรก เจ็ดร้อยมิลลิลิตร สาดเข้าไป โอ้ยเดือดแล้ว น้ำได้เดือดแล้วเราก็จะใส่ไก่ ลงไป ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นให้มัน เดือดไปเลย เอ่อจากการที่เราใส่ปีกไก่ลงไปแล้วนะคะในน้ำเดือดก็ให้มันเดือดไปสักพักหนึ่งแล้วก็มันก็จะมีพวกฟองๆออกมาก็ให้ช้อนฟองออกทิ้ง แล้วก็ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ให้หรี่ไฟอ่อนค่ะแล้วก็ตุ๋น ไปยี่สิบห้านาทีตามสูตร ตอนนี้เราลดไฟไปที่ต่ำสุดแล้วแล้วก็จับเวลา ที่จับยี่สิบห้านาทีนะ ก่อนที่จะลาจากตรงนี้ไปนะคะเราต้องทำฝาให้มันก่อนถ้าเกิดมีฝาก็ปิดฝาไปแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระทะแบบ ไม่มีฝา เราจะทำฝาให้มันโดยการใช้ฟอยล์ค่ะ จะทำให้มัน <laughs> ดูกลมๆ ปิดฝาเพื่อให้มัน ละอุนะ แค่นี้เลยแล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ ยี่สิบห้านาทีเจอกันใหม่ หลังจากที่มันครบยี่สิบห้านาทีไปแล้วเราก็จะ มาปรุงกันค่ะ หน้าตามันก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะมี มันจากหนังไก่ ลอยละล่อง เราปรุงทีเดียวแล้วเราเททีเดียวดีกว่าเราจะใส่ถ้วยไว้โชยุสามช้อนโต๊ะค่ะ เมรินค่ะเมรินหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลค่ะ สองช้อนชา แล้วก็คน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  นี่มันก็จะออกมาน้ำดำๆแบบนี้ ไม่มีอะไรมากค่ะพอ ใส่ เครื่องปรุงลงไปแล้วนั้นเราก็จะ ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ ความร้อนเท่าเดิมในการตุ๋นไปอีกยี่สิบห้านาที เปิดฝาก่อน นี่ค่ะ นี่ และนี่นะคะก็คือเทบาสกินิโคมิค่ะ ปีกไก่ตุ๋น น่ากินมาก และที่สำคัญค่ะ ท่านมาสเตอร์มิเนโบะนะคะ ได้บอกไว้ว่า หลังจากตุ๋นเสร็จแล้วนั้น ห้ามเทเจ้าน้ำซุปอันนี้ทิ้งไป เพราะอันนี้จะกลายออกมาเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ แต่ว่าเราจะทำยังไงนั้น รอก่อน เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ มันไม่สามารถเทลงไปใน กล่องได้ เดี๋ยวเราไปกิน ปีกไก่ตุ๋นก่อน คืนนี้ต้องกินไก่ให้หมด ในที่สุดนะคะ เราก็ได้เจ้าเทบาซากินิโคบิมาแล้วค่ะ นั่นก็คือปีกไก่ตุ๋น อยู่ข้างหน้านี้ มาจากหม้อร้อนๆ จะขอชิมก่อน ไม่รีรอใดๆ เพื่อ เปื่อยเหี้ยๆต้มขนาดนี้เป็นชั่วโมงไม่เปื่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว มันแบบมันหลุดมันหลุดออกมาโดยที่ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็สามารถ ละลายได้ในปาก ตัวเครื่องปรุงรสชาติก็กลมกล่อมดีนะคะ กลางๆไม่จัดเกินไป อืมคือรู้สึกว่ารสเนี้ยพอแล้วแหละ คือทำตามสูตรนั่นแหละถูกแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะเค็มไป อร่อยอ่ะ โคตรเปื่อยเลย เปื่อยแบบ เปื่อยละลายอ่ะ ชนแก้วค่ะ คำไป เราขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวช่วย เราจะโรยพริกชิจิมิลงไปด้วย อืม เราแค่แซะมันออกมา มันก็หยุดออกมาทั้งยวงเลย อืม ดี อืม ดีค่ะ ไปทำตามเลยค่ะ ด่วนๆ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราไม่สามารถทิ้งซุปที่ตุ๋นปีกไก่ได้ เราจะกำเนิดอีกหนึ่งเมนูค่ะ โดยเอามาใส่กล่องทัพเปอร์แวร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่ สามารถเอาไปแช่เย็นได้นะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน เงียบ นี่ จริงเราสามารถแช่ไปทั้งอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นไข เพราะฉะนั้น ขอเอาไขมันออก โดยการเอากระดาษไขซับมัน นี่เราจะเห็นมัน ลอยฟ่อง อยู่ มันจะช่วยไหมวะ ตอนนั้นเหมือนมันทำได้นะ นี่ไง แต่ยังไม่หมด เราได้ทำการช่วยเหลือให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วล่ะ จบแล้วค่ะ ก็ เทลงภาชนะที่ สามารถเก็บได้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน ใส่ตู้เย็น
Two thousand years later.
หลังจากที่เราได้ทำเมนูเทบาสกิ นิโคมิกันไปแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูค่ะที่ได้จากการตุ๋น ก็คือมันจะเป็นน้ำซุปที่เราทำใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ก็จะได้อีกเมนูหนึ่งที่เขาเรียกว่านิโคโกริ ขอทำเครื่องดื่มที่เหมาะสมกับเมนูนี้ก่อนก็คือ สาเกร้อนค่ะ น้ำเริ่มมีควันออกมาก็ วางไป มันไม่ต้องร้อนมากขนาดนั้นอ่ะ มันถ้าอุ่นก็อุ่นประมาณห้าสิบห้าองศา ที่มันมีฉากที่น้องสาวเขาจะเป็นคน อุ่นสาเกแล้วเขาจะเอาเจ้าขวดมาแตะแตะมือ ก็มโนแปลว่ามันน่าจะแบบอุ่นๆหน่อยๆป่ะ นี่ค่ะ นี่คือนิโคโกรินะคะ พาม เดี๋ยวเราจะเอาลอกไขมันข้างหน้าออก ไอเฮียลอกไงวะ อันนี้เป็นเหล้าบ๊วยไดลูทด้วยน้ำ หั่นแล้วแซะยังไงดีวะ เหมือนใส่เจลาติน ทำไงอ่ะ เออโอ้ย นี่ก็คือ ชุดเซต Happy Meal จาก เมนูนิโคโกริ เราจะมาลองชิมค่ะ เราจะกินแบบที่เขาบอกก็คือ ตักอันนี้เข้าไปใช่ไหมคะ กึ๊บ เข้าปาก ก็เอาเอา อืม อืม โอ้ย ละลายจริงว่ะ แบบมันค่อยๆละลายอ่ะ มันเป็นแบบรสชาติที่แบบว่ามันเหมือนกับตอนที่เราไปกิน โอเด้งที่ Akabane แล้วเขาเอาน้ำซุปโอเด้งแล้วก็ใส่ในสาเกอะ ประมาณนั้นอะ อืม พอมันผสมกันแล้วมันเหมือนกับกิน กินสาเกที่มีรสน้ำซุปอะ คือความน่าสนใจของเมนูนี้เนี่ยที่เราเลือกหยิบมาทำแบบเพราะว่าเราไม่คิดว่า จากน้ำซุปอะมันจะงอกออกมาได้เป็นอีกหนึ่งเมนูกับแกล้ม แบบนี้ อืม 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 โอ้ยร้อนเปล่า และนี่นะคะก็คือนิโกโกริ จัน จบ ลองไปทำตามดูค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็เพื่อให้ได้อรรถรสก็ไปเปิดซีรีส์ Izakaya Bottakuri ดูด้วย จะดี หนูอยากกินเบียร์ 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 หนู